วันนี้เราจะมาทำเค้กช็อกโกแลตใน1 นาที ใส่โกโก้ช็อกโกแลตด้วยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ไข่
ไข่
ที่คนไข่
อ่า
แล้วก็ มีแอลมอนด์
มีกล้วยด้วยใช่ไหมคะ
มีกล้วยด้วย แล้วก็มีแอลมอนด์ด้วย
และในถ้วยนั้นมีอะไรเอ่ย
นี่มีอุปกรณ์เดี๋ยวให้ดู นี่ มันจะมี แป้ง แอลมอนด์ ผงช็อกโกแลต นะ ช็อกโกแลต แล้วเรามาเริ่มทำกันเลยโดยเริ่มจากอะไร
ต่อมาก็คือทำไงครับ
เอา
เอาไข่
ไข่ไป
เทใส่ในถ้วย
ใส่ในถ้วย แล้วก็ ตี ผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้ว อยากได้เยอะกว่านี้
เทผสมค่ะระหว่างนี้เฟิ่งก็ ทำกล้วยบดกล้วยค่ะ อ๋อบดกล้วยให้ละเอียด เฟิ่งมีหน้าที่บดกล้วยค่ะ
เสร็จแล้ว
เฟิ่งเสร็จยังคะ ของเฟิ่งคนอีกหน่อยค่ะให้มันเป็นเนื้อละเอียดของไอเฮียฟง เนื้อละเอียดเนี่ยมันคนให้เข้ากันหรือยังผสมยังมีสีขาวอยู่เลย มีใสๆอยู่เลย
เสร็จแล้ว
โอเคของเฟิ่งรอนะคะ ของอาเฮียฟง
เพื่อผลผสมเข้ากันแล้ว
ต่อไปก็ใส่อะไรครับ
ใส่แป้ง ใส่แป้งให้หมด ใช่ไหม ใส่แป้งให้หมดใช่ไหม
ใช่ครับ
ใส่แป้ง
แล้วก็
คนผสมให้เข้ากัน โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยี่ น่ากินจังมึงน่ากินไหม น่ากินไหม เราจะกินไหมล่ะกินจริงไหม กินจริงใช่ไหม ไม่ เรียนคืออะไร
เหมือนแก๊งแมวเหมียวอ่ะเนียนเนียนนวดนวดเป็นหนืดหนืดอ่ะ
เหนื่อยแล้วนะ ไม่ได้นะ โอ้ โอ้ เอาเพิ่งใส่กล้วยเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
เฟิ่ง
ก็ต้องใส่อ่อนไป อิเตะปะกี ตะกิตะกี เตะกีเตะกิเตะ เตะดีเดดี
แล้วก็คนไป
เดดีเดดี เดดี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 เด เดดีเดดีเดดีเด เดดีเดดี จบแล้ว ช็อกโกแลตกับกล้วยเนื้อเดียวกันแล้ว
นี่ดู
ต่อมาก็ใส่อัลมอนด์
ส่วนอาเฟิงใส่ช็อกโกแลต
เดี๋ยว ส่วนอัลมอนด์ใส่ช็อกโกแลต
ใส่เข้าไปเลย เฟิงใส่ เดี๋ยวเฟิง เอาในนี้ให้เรียบร้อย ต่อมาเอาของเฟิ่งใส่ในของเฮียค่ะ
ดูนี่
โอเค
มาเดียวกันละข้างในนะ แล้วก็เสร็จเลย ปิดฝา ปิดฝาเราเข้าไมโครเวฟ เมื่อเอา ช็อกโกแลตเข้าไมโครเวฟแล้วก็ปิด แล้วก็กด แล้วก็กด เป็นเวลา1 นาทีครับ แล้วมารอดูกันครับ เอาเนี่ย <laughs> ปิดฝาไม่สนิท ฟงปิดฝาไม่สนิทฟงแอบปิดฝาไม่สนิท เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อ่ะ
ฮึ ฮึ ฮึฮึฮึ ฮึ ยะ ได้แล้ว มาดูกันนะ เสร็จแล้ว เอาเปิดฝา
อะไรเนี่ยว้าวฝีมือฟงสำเร็จแล้ว
สำเร็จ
นี่
สำเร็จเย้เราสำเร็จ
แนเฟิงสำเร็จไหม แล้วเฟิงทำอะไรคะ กินกล้วยที่เหลือค่ะ
เหนื่อย
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้เหนื่อยมาก
แล้วรู้สึกยังไงกับการได้ทำเค้ก
เหนื่อยในตัวเอง
ที่อะไรครับ
เค้กได้สำเร็จเย้เย้เย้
อันนี้จะเอาไปให้ใครครับ
ให้ป๊าให้คุณพ่อกินเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ป๊า
อ๋อครับอะไรเอ่ย
เค้กช็อกโกแลตใน1 นาท
โอี้ one minute ChocolateCake.
1 minute ChocolateCake.
Okay, let me try this. เป็นช็อกโกแลตเค้กเหมือนเค้กกล้วยหอม เออ ตลกดีอ่ะ
ก็ในนี้มันมีส่วนผสมของกล้วยอ่ะ กล้วยหอม
อืม
รสชาติเป็นไงคะ
ไม่น่าเชื่อว่า1 นาทีจะทำเค้กสำเร็จ
อ๋อเนื้อแป้งเป็นยังไงบอก texture
เหมือนกล้วยหอม
เหมือนเค้กกล้วยหอม
เออเค้กกล้วยหอมเลย
วันนี้เฟื่องทำอะไรบ้าง วันนี้เฟื่องเป็นคนทำกล้วยนะบดกล้วย บีกล้วยค่ะ
อืม อืม รสชาติใช้ได้ สุด
ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ